นักเรียนม.1 เนาะนักเรียนม.1 พอดี ครูจะได้พูด8ข้อนะ8ข้อให้พวกเราฟัง ใน8ข้อนี้ ครูจะพูดแบบ เป็นแบบ ติวหรือว่าเป็นแบบเตรียมการ พิชิตข้อสอบ โดยที่ครูไม่ได้บอกว่าข้อนี้ตอบอย่างนี้ข้อนั้นถามยังไงข้อนี้ถามยังไงตอบยังไงจะไม่พูดแต่จะพูดเนื้อหาวิชา ให้พวกเราฟัง ถ้าเกิดพวกเราฟังแล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะ เจอข้อสอบก็สามารถทำได้ เพราะว่าข้อสอบมีทั้งหมด30ข้อ ครูจะพูดให้พวกเราให้แนะแนวให้พวกเราได้ พอรู้เนาะพอรู้เกี่ยวกับว่าเขาถาม เนื้อหาอย่างนี้ถ้าพูดตามหลักคือครูพูดเนื้อหา ที่เนื้อหาในข้อสอบนั่นแหละ เพียงแต่ว่านักเรียนฟังแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะ เจอข้อสอบในกระดาษคำตอบในกระดาษข้อสอบนักเรียนก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้น ครูจึงบันทึกเสียง ทั้งหมด8ข้อนะและก็ครูก็ทำปกไว้แล้วเนาะปกข้อ1ถึงข้อ1ถึงข้อ4ส่วนข้อ5ถึงข้อ8นั้น ครูก็ส่งเข้าไปเป็น ตัวหนังสือให้นักเรียนเขียน และข้อสอบก็จะออกตามนั้นแหละข้อ1ถึงข้อ8มี8ข้อด้วยกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้ครูก็จะพูด ภายใน4ข้อคือข้อ1ถึงข้อ4ไม่รู้ว่าครูจะถามว่ายังไงอะไรยังไงให้นักเรียนฟังกันแล้วกันเนาะเนื้อหาทั้งหมดมี4ข้อส่วนข้อ5ถึงข้อ8นั้นให้นักเรียน เขียนนะเขียนเอาเขียนทั้งหมด5เขียนทั้งหมด4ข้อเหมือนกัน ข้อละ2บรรทัด ข้อ5ข้อ2บรรทัดข้อ6ก็2บรรทัด ข้อ7ก็2บรรทัดข้อ8ก็2บรรทัดเขียนตามครูทั้งหมดก็จะครบ8ข้อ ครูพูด4ข้อนักเรียนเขียน4ข้อดังกล่าวเนาะ ครูจะพูด4ข้อต่อไปนี้นะม.1 ได้ฟังกันทั้งสองห้องเลยเนาะ การสังคายนาที่มีความสำคัญต่อการเผยแผ่พุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ย การสังคายนานี่มันหมายความว่าการกลั่นกรองพุทธศาสนาให้เป็นหมวดเป็นหมู่เดียวกัน แต่การสังคายนาที่เขาบอกว่าสามารถที่จะ เป็นการสังคายนาครั้งสำคัญมากเลยที่ทำให้พุทธศาสนาเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยก็คือการสังคายนาครั้งที่3การสังคายนาครั้งที่3นี่เป็นการสังคายนาครั้งสำคัญที่ทำให้มีพระพุทธศาสนาเข้ามาสู่ประเทศไทย ถ้าไม่มีการสังคายนาครั้งที่3พระพุทธศาสนาคงไม่เกิดขึ้นแน่นอนในประเทศไทย เพราะฉะนั้น การสังคายนาครั้งที่3จึงเป็นการสังคายนาครั้งสำคัญมาก เพราะว่าเป็นการสังคายนาที่ทำให้พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศไทย พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ย ต้องอาศัยนิกายนิกายที่เข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นนิกายแรกก็คือนิกายเถรวาท นิกายเถรวาทเป็นนิกายแรกที่เข้าสู่ประเทศไทย นักเรียนฟังครูนักเรียนไม่รู้หรอกว่าเป็นข้อที่เท่าไหร่ถามยังไงตอบยังไงไม่รู้แต่นักเรียนฟังเนื้อหาอย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเป็นนิกายแรกเลยที่เข้าสู่ประเทศไทย นะ เป็นนิกายแรกนิกายเถรวาทนี้เป็นนิกายที่เขานับถือกันทั้ง ประเทศพม่าประเทศลาวก็นับถือนิกายเถรวาทเหมือนกับประเทศไทยนี่แหละนะนิกายเถรวาท พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้คน เห็นแก่ตัว พระพุทธศาสนาไม่สอนให้คนอยู่คนเดียว ชอบรักอิสระอยู่คนเดียวไม่ชอบไปไหน ชอบไปไหนไปคนเดียวอย่างนี้พุทธศาสนาไม่เคยสอนอย่างนี้พระพุทธศาสนาสอนให้มีน้ำใจต่อกันพระพุทธศาสนาสอนให้คนมีความเคารพอ่อนน้อมเชื่อฟังผู้ใหญ่พุทธศาสนาสอนให้คนมีวาจาสุภาพไพเราะอ่อนหวานและน่ารัก อย่างนี้เรียกว่าพุทธศาสนาสอนไม่สอนให้คนไปไหนก็ไปคนเดียวคิดคนเดียวอิสระคนเดียวอย่างนี้ไม่สอนอย่างนี้ พระพุทธศาสนาเนาะ เพราะฉะนั้นจึงให้นักเรียนฟัง ครูเนาะฟังครู ทั้งหมดที่ครูจะให้เขียนก็คือ4ข้อ ครูจะให้ฟังครูก็มี4ข้อด้วยกันทั้งหมด8ข้อ ทีนี้ต่อไปก็คือ คำกล่าวที่ว่า ไม่สนับสนุนพระพุทธศาสนาก็คือ มองไปที่ไหนมีแต่วัดวาอารามเต็มไปหมดเลย มองไปทางไหนมีวัดวาอารามเต็มไปหมดเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นคำกล่าวที่ไม่สนับสนุน พระพุทธศาสนา มองไปทางไหนมีวัดวาอารามเต็มไปหมดเลยอย่างนี้เหมือนกับการไม่ให้ความสำคัญแก่พุทธศาสนา นะ เขาบอกว่าเป็นคำกล่าวที่ไม่ถูกต้อง คำกล่าวที่บอกว่ามองไปทางไหนมีวัดวาอารามเต็มไปหมดเลยอย่างนี้เหมือนกับว่าเป็นการไม่ให้ความสำคัญแก่พุทธศาสนา ทางที่ถูกจะต้อง บอกว่าคนไทยน่ารักพบหน้ากันยกมือไหว้กัน อันนี้ก็เป็นคำกล่าวสนับสนุนพุทธศาสนา ว่าผมชอบเมืองไทยครับคนไทยมีน้ำใจยิ้มแย้มแจ่มใส อย่างนี้เรียกว่าให้ความสำคัญแก่พุทธศาสนาพุทธศาสนาเนี่ยทำให้คนมีน้ำใจยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน และก็พุทธศาสนาก็สอนให้คนรักชาติศาสน์กษัตริย์แม้ชีวิตก็ยอมเสียสละได้ยอมเสียสละแทนได้อย่างนี้ก็คือหลักของพุทธศาสนาสอนให้คนมีความเสียสละรักชาติศาสน์กษัตริย์อันนี้ก็คือพุทธศาสนาสอนอย่างนี้ ครูพูดมาทั้งหมดภายใน4ข้อนะนักเรียนก็สามารถที่จะทำ ฟัง4ข้อนี้เมื่อนักเรียนฟัง4ข้อนี้หลายๆรอบนักเรียนก็สามารถตอบปัญหาได้ ส่วนข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8นั้นให้นักเรียน ฟัง ให้นักเรียน เขียนนะครูส่งเข้าไปในกลุ่มแล้วนะครูส่งเข้าไปในกลุ่มข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8เราทยอย ทำไปทีละ8ข้อ8ข้อนะจนครบ เดือนกันยานี้ก็ครบ30ข้อพอดีเลย ให้นักเรียนฟังบ่อยๆนะข้อ1ถึงข้อ4เนี่ยก็ตามที่ครูพูดเมื่อตะกี้นี่เนาะ เสร็จจากนี้ให้นักเรียนเขียนไปเลยนะครับข้อละ2ข้อละ2บรรทัด ข้อ5ก็2บรรทัดข้อ6ก็2บรรทัดข้อ7ก็2บรรทัดข้อ8ก็2บรรทัดนะให้นักเรียนเขียนแล้วนักเรียนก็จะสามารถตอบปัญหาได้ทั้ง8ข้อนะ อันนี้ค่อยๆทำไปทีละอย่างละอย่างทีละข้อทีละข้อไปตอนนี้วันนี้วันแรกที่ม.1 ได้เรียนทั้งหมด8ข้อด้วยกัน นักเรียนเมื่อเรียนทั้งหมด8ข้อแล้วนักเรียนก็สามารถทำข้อสอบได้ทั้งหมด8ข้อ ฟัง4ข้อเขียน4ข้อลงตัวพอดีเลยเอาละนักเรียนเตรียมเขียนได้เลยนะเดี๋ยวครูส่งเข้าไปในกลุ่มละ